ต่อนะครับ คราวนี้ผมพูดเรื่องป่าชุมชนที่เป็นช่องแรก ช่องต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของแปรรูปสินค้านะครับ ก็เลยเอาคำว่าวิสาหกิจชุมชนใส่เข้าไปนะครับ แปรรูปคืออะไรครับ โจทย์ต่อมาก็คือ ในการจะขายสินค้าครับ เราอยากจะขายสินค้าได้บ่อยๆ การที่เราเนี่ย เราอะ เมื่อขายสินค้าก็อยากจะมีเงินหมุน ทำออกมาขายได้เป็นรายได้ เอาไปซื้อวัตถุดิบมาแปรรูปใหม่ เอามาเลี้ยงครอบครัวถูกไหมครับ ดังนั้นการขายเนี่ยมันจะต้องมี margin นะครับ ผมแปลคำว่า margin ไม่ได้ มีส่วนต่างให้เราได้เหลือเป็นกำไรขั้นต้น แล้วให้เราได้เหลือเอาไว้ซื้อของมาใหม่ เอาไว้ใช้เลี้ยงครอบครัว เอาไว้ใช้เป็นค่าการศึกษาต่างๆนะครับ แต่ว่า ปัญหาที่ เวลาเราลงพื้นที่อะครับ เราพัฒนาชุมชนเนี่ย สิ่งที่เราพบก็คือ เราก็ไม่รู้ว่า เราควรจะ ขายสินค้าในราคาเท่าไหร่ ขายสินค้าในราคาเท่าไหร่เป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่า ผม สมมุติเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับ ผมมีแปลงผ้าแปลงฝ้ายอยู่แปลงหนึ่งแล้วกันครับ สมมุติว่าแปลงนี้ถ้าเก็บเอามาทอผ้าครับ จะทอผ้าได้10ผืนแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆผืนใหญ่ๆ10ผืน จริงๆเนี่ยต้นทุนที่เราปลูก เราใส่ปุ๋ยเราดูแลเขาเนี่ยรวมถึงเอามาแช่แปรรูปนะครับ แล้วก็เอามาทอเป็นเส้นขึ้นเป็นผ้าเป็นผืนได้เนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ย สมมุติเราทำได้10ผืนเนี่ย มัน ควรจะต้นทุนผืนละ 1,000 บาทนะครับ ผมขอเลขที่มันคิดง่ายๆ 1,000 บาท คราวนี้ ความที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตั้งราคาขายเท่าไหร่ แล้วมันอาจจะด้วยโชคดีด้วยมันมีกิจกรรมอาจจะจากภาครัฐหรืออะไรก็ตาม
อันนี้ ไม่มีเจอนะนั่นคือแปล
โอเคครับต่อนะครับ พอเรา สมมุติต้นทุนของ การทำผ้า10ผืนเนี้ย ผืนละ1,000 บาทก็คือ 10,000 บาทถูกไหมครับจากที่เราเก็บตัวเลขลงทุนมาคำถามก็คือว่าถ้าเราตั้งราคาขาย สมมุติว่าปีหนึ่งเนี่ยก็มีกิจกรรมอาจจะเราโชคดีหน่อยเราเป็นชุมชนที่โชคดีมีกิจกรรมจากหน่วยงานข้างนอกมาช่วยส่งเสริมแล้วเราก็ขายผ้าเอาขายได้ผืนเดียวเลยนะครับเราก็เลยคิดว่า เราควรจะขายผืนละ 10,000 บาท จริงๆผ้าผืนละหมื่นนี่มันแพงมากถูกไหมครับ แล้วทั้งปีเราก็เลยขายได้ผืนเดียวแล้วเราก็เหลือ9ผืนเก็บไว้ในสต็อกทั้งปีขายไม่ได้เลยแล้วเราก็ดันคิดว่า เราควรจะตั้งราคาขายที่ 10,000 บาทซึ่งจริงๆแล้วมันผิด ถ้าเราไม่ขายผืนละหมื่นเราขายผืนละ 3,000 ต้นทุน 1,000 เนอะเผื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับขายสัก 2,500 3,000 ผมเอาเลข 3,000 นะครับเพราะศูนย์มันเยอะมันคิดง่าย เลข 3,000 เนี่ยก็หมายความว่าถ้าเลข 3,000 มันถูกกว่า 10,000 ตั้งหลายเท่าใช่ไหมครับแล้วเราขายได้ทั้ง10ผืน แสดงว่า เราจะขายได้ถึง 30,000 ไม่ใช่หมื่นเดียวแล้วขายปีนึงขายได้ครั้งเดียว อันนั้นสิครับ ที่ น่าจะเป็นตัวเลขที่ เราเอาไว้ตั้งเป็นราคาขายถ้าเราขายได้ทุกเดือนเดือนละผืนก็แสดงว่าเรามีกำไรขั้นต้นเดือนละ 2,000 ถูกไหมครับผมคงไม่ได้ขายเดือนละผืนและคงไม่ได้ทำทั้งปี10ผืนถูกไหมครับ แต่เมื่อกี้ผมพูดเลขให้มันง่ายก็หมายความว่า เราจะมีรายได้เป็นกำไรเอาไว้เป็นค่าเล่าเรียนเอาไว้เป็นค่าอาหารอาจจะเอาไว้ซื้อวัตถุดิบอย่างอื่นเข้ามาอีก 2,000 ก็จะเป็นตัวเลขที่เรามั่นใจได้ว่าเราจะเหลือแล้วก็จะมีเงินหมุนกลับเข้ามาสู่ชุมชนสู่ระบบของเราได้เรื่อยๆครับนี่คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นในระบบที่2ครับระบบที่2จะเป็นระบบ นะครับเพื่อช่วยให้ทุกท่านเก็บข้อมูลว่าในสต็อก นะครับมีใบลาน อยู่กี่ตับ ที่แห้งแล้วตากแล้วอย่างเงี้ยนะครับบวกด้าย บวกสี บวกสิ่งที่จะเอามาย้อม รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ถ้าวันนี้มีคำสั่งซื้อจากลูกค้าเข้ามา จำนวนหนึ่งอาจจะ5ชิ้น10ชิ้น100ชิ้น ของที่มีอยู่ในสต็อกนะครับผมไม่รู้คำว่าสต็อกตามทันไหมนะครับก็คือจำนวน ของวัตถุดิบ ที่อยู่ในสต็อกของเราเนี่ยอยู่ในคลังหลังบ้านเราเนี่ย มีพอหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่พอเราก็จะได้รู้ว่าต้องไปตัดมาตากเพิ่มหรือไปซื้อมาเพิ่มเท่าไหร่ไม่ต้องเสียเงินเยอะและเร็วเกินไปนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโปรแกรมที่2แล้วเอาสิ่งนี้มา คำนวณว่าเมื่อแปรรูปจากใบลานนะครับจากเข็มด้ายและสีธรรมชาติต่างๆแล้วเนี่ย ต้นทุนผลิต หมวกใบลาน นะครับ หมวกหญ้าแฝก เสื้อผ้าฝ้ายชุดหนึ่งเนี่ยเป็นกี่บาท ราคาที่เราตั้ง เหมาะสมไหมถ้าเราอยากขายได้บ่อยๆนะครับเราอยากจะกำไรเท่าตัวหรือ3เท่านะครับ2เท่าหรือ3เท่ามันจะทำให้เราขายได้บ่อยๆไหมต่อไปเราก็จะมีเลขชัดเจน มีกำไรเป็นตัวเลขชัดเจนการที่เราจะแบ่งเงินจากกำไรนี้ไปสู่ คนในชุมชนในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนี้ก็จะมีความชัดเจนครับ ขยับต่อมานะครับ สิ่งที่ ขยับต่อมาก็คือเมื่อเราทำสินค้าได้หรือเราเก็บของจาก ป่าชุมชนเราก็จะเอาไปขายบนระบบขายออนไลน์ที่เป็นร้านค้าของพวกเราครับส่งให้ถึงมือลูกค้าโดยตรงซึ่งในนี้ก็จะมีบางท่านนะครับที่อยู่ในระบบกลุ่มของพวกเรานี่แหละที่ ได้เขียนคอมเมนต์มาแล้วแล้วกันนะครับขอใช้คำว่าเป็นเขียนคอมเมนต์มานะครับเป็นเขียนคำแนะนำมาว่าไม่อยากโดนพ่อค้าคนกลาง เพราะพ่อค้าคนกลาง ก็ กดราคามากนะครับโดยอาศัยรู้ว่าสินค้าของเราอ่ะ มันมีเน่าเสีย ถ้าไม่รีบขายก็เน่าอยู่ดีก็กดราคาดังนั้น ระบบขายสินค้าออนไลน์เนี้ยก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับแต่เราต้องช่วยกันอย่างมากนะครับ วันนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะครับที่เราจะเอาสินค้าของเราเนี่ยส่งตรงไปยัง ลูกค้าที่สนใจของเราได้เลยนะครับลองนึกภาพว่าพอมีผู้จัดการร้านนะครับที่เป็นตัวแทนชุมชนของเราเนี่ยเห็นว่ามีการเตือนว่ามีคำสั่งซื้อจากลูกค้ามามีของไหมเขาก็โทรมาเช็คที่ชุมชนมาเช็คที่บ้านนะครับหรือเขาอาจจะนั่งอยู่ที่ชุมชนเสร็จแล้วเนี่ย ก็แล้วแต่แต่ละชุมชนคงไม่เหมือนกันนะครับบางชุมชนก็ อาจจะเป็นเรียกไปผมบางชุมชนเนี่ยถ้าเป็นเคอรี่ใช่ไหมครับถ้าเป็น บริษัทขนส่งบางที่เขาก็ยินดีขับรถมารับที่ชุมชนแล้วก็เอาไปส่งให้เลยแต่บางที่เราก็ต้อง ขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์เอาไปส่งถูกไหมครับแต่มันจะลดที่ว่าลูกค้าของเราอาจจะอยู่ในเมืองนะครับอยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการอยู่นนทบุรีนะครับอยู่เชียงใหม่อยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ยครับที่เป็นเมืองใหญ่ๆเราก็สามารถที่จะเข้าถึงพวกเขาได้นะครับและแน่นอนว่าในอนาคตนะครับสินค้าหลายๆตัวที่น่าสนใจเนี่ย เราก็จะต้อง ผลักดันนะครับเดินทางไปสู่การส่งออกสินค้ากันให้ได้ครับเป็นเป้าหมายถัดไปโดยเฉพาะสินค้าแฟชั่นเนี่ยก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจมากๆในกลุ่มของกลุ่มนี้นะครับที่จะมุ่งมั่นทำไปสู่การเป็นสินค้าส่งออกนะครับ ยังมีอีกหลายหน้านะครับ ก็ ไปต่อนะครับ ขึ้นทะเบียนต้นไม้นะครับ ขั้นตอนในการใช้งานระบบชุมชน ผมพูดสรุปไปที่หน้าเมื่อสักครู่ครับ ทุกระบบ นะครับ เมื่อทำข้อมูลเนี่ย จะสามารถปริ้นนะครับ ที่ผมกำลังควงเมาส์หมุนๆอยู่เนี่ยครับ เป็น QR code ได้
มันสิบ่ได้ไป มันสิจบแล้วแหม
ทุกท่านรู้จัก
แม่นค่ะ
QR code ไหมครับ ผมพยายามมองนะครับ เผื่อใครบางท่านอาจจะไม่รู้จัก QR code นะครับ ทุกวันนี้ถ้าเรา เข้าไปในห้างสรรพสินค้านะครับ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ผมเชื่อว่า ไกลแค่ไหนเนี่ย มีเซเว่น <laughs> ไปถึงหมดนะครับ ไปหยิบสินค้าดูจะเห็น สินค้าเขาจะมี QR code อยู่ เราเอามือถือ วันนี้ทุกท่าน มาเข้าออนไลน์ได้เนี่ย ทุกท่านมีมือถือนะครับ เอามือถือสแกนเนี่ย มันก็จะมีข้อมูล อยู่ในนั้นอย่างที่ผู้ผลิต เขาอยากให้เห็นนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะเอาข้อมูลเริ่มต้น ของสินค้าของเราเนี่ย เอาไว้ใน QR code นี้ด้วย ก็จะย้อนกลับไปที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ที่จะซื้อสินค้าของเราครับว่าสินค้าของเราเนี่ย หนึ่งแหล่งกำเนิดมาอย่างถูกต้อง ถ้าสงสัยว่าจริงหรือเปล่า งั้นก็ไปตามที่อยู่ที่อยู่ใน QR code ได้เลย ติดต่อไปได้เลย 2นะครับ ถ้าเป็นของทานได้เราก็จะมี QR code ที่เป็นวันผลิตวันหมดอายุให้ ก็จะมีข้อมูลชัดเจนนะครับ ที่จะทำให้สร้างความมั่นใจให้กับคนจะซื้อสินค้าของเราได้ ตัวรูปลูกศรก็จะเป็นขยายความจากรูปนี้ครับว่า ปลูกปุ๊บ เก็บขายก็ได้นะครับ นึกถึงผลไม้นะครับ นึกถึงของป่านะครับ ปลูกแล้วแปรรูปนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่า แปรรูปเราได้อะไรครับ แปรรูปเราได้เราไม่เดือดร้อนนะครับ ตรงเวลาของยังไม่เน่าเสียถูกไหมครับ ส่วนใหญ่การแปรรูปเนี่ย มันจะทำให้ มูลค่าของสินค้าเพิ่มขึ้น จากไม้ไผ่ กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ จากต้นไม้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ นะครับ เราก็เลย ทำเวทีที่เรียกว่าแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ ขายออนไลน์นะครับคำว่า e-commerce เนี่ยแปลว่าขายออนไลน์นะครับ เราก็จะทำการขายสินค้าออนไลน์กันครับผม โอเค อ๋ออันนี้ก็คือผมพูดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นไม้เนี่ยเป็นสินทรัพย์นะครับ เราเอาข้อมูลต้นไม้ที่ใส่เข้าไปในระบบนี้ เราก็จะได้ทะเบียนข้อมูล สามารถ เอาไป ลองยื่นนะครับ เพื่อเป็นสินทรัพย์เพิ่มเติมจากที่ดินเป็นต้นนะครับ ลองติดต่อธกส.ดูนะครับ อันนี้เป็นข้อกำหนดนะครับของผู้ที่ ได้เข้ามา ในโครงการนี้ครับ ก็คือมีเรื่องของบางชุมชน เป็นชุมชนอนุรักษ์ดิน บางชุมชนเป็นชุมชนอนุรักษ์ป่านะครับ คอยดูแลป่าสงวนป่าอนุรักษ์ บางชุมชนก็คือเป็นผู้ปลูกป่าชุมชนขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะได้ เก็บของป่านะครับ เพราะในนี้ก็จะมีชุมชนที่มี เขาเรียก pain point นะครับ มีชุมชนที่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว 30 ปีที่แล้วครับ ก็ตัดสินใจปลูกต้นไม้ขึ้นมานะครับ ด้วยหวังว่าต้นไม้เนี่ยเหมือนการออมเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่ง หวังว่าสัก 10 ปีจะตัดนะครับ พอปลูกไว้ได้สัก 4-5 ปีก็ห้ามตัดนะครับ ที่เจอเรื่องกฎหมายมาตรา 7 นะครับ ทำให้ตัดไม่ได้ตัดแล้วโดนจับนะครับ ตอนนี้ก็ปลดไปแล้วนะครับ แต่มันยังมีความเสี่ยงอยู่ ถ้า ไม่พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าไม้นั้น ตัดมาจากที่ดินเอกชน ก็ยังต้องไปขอรับรองนะครับ จากกรมป่าไม้ ดังนั้นในระบบนี้จึงเป็นระบบที่ ทำให้ทุกท่านจะได้ข้อมูลนี้อย่างชัดเจน เอาไว้ใช้ในการ อ้างอิงนะครับ ถึงสินค้าของเรานะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นป่าชายเลนและกลุ่มอนุรักษ์น้ำนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครือข่ายต่างๆนะครับ ที่ได้เข้ามา สู่ชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหญ้าแฝก ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่านะครับทำป่าไผ่ทำเครือข่ายปลูก ฝ้ายนะครับทำเครือข่ายป่าชุมชน นะครับทำเครือข่ายป่าชายเลน ป่ายาง สมุนไพรแล้วก็จักสานนะครับ โอเคครับ ต่อครับ คราวนี้ ในกลุ่มนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เรามีกลุ่มที่ทำหญ้าแฝกอนุรักษ์ดิน เรามีกลุ่มที่พิทักษ์ป่า เรามีกลุ่มที่ทำป่าไผ่ เรามีกลุ่มที่ทำฝ้าย เรามีกลุ่มที่เป็นป่าชุมชน เรามีกลุ่มที่เป็นป่ายาง ป่าชายเลน สมุนไพรนะครับ เครื่องจักสานหัตถกรรม นั่นหมายความว่า เรามีกลุ่ม ต่างๆที่หลากหลายในประเทศไทยเนี่ยอยู่รวมกันอยู่ตรงนี้ และยังจะมีกลุ่มอื่นๆตามเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่จะเห็นหรือเราได้เห็นก็คือว่า เรากำลังจะมี เครือข่ายที่ มีพลังนะครับและจะเป็นเครือข่ายที่สร้างความเข้มแข็งและลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลงได้ นะครับของแต่ละชุมชน เมื่อเราเชื่อมต่อกันได้นะครับ แต่ละท่านไม่ได้ทำสินค้าเหมือนกันหรอกครับแต่ละท่าน ไม่ได้ ผลิตสินค้าที่เหมือนกันหรอกครับ แต่สินค้าเนี่ยเมื่อมันทำถูกทำออกมาแล้วนะครับถ้ามันมีการแลกเปลี่ยนกันในเครือข่ายเนี่ยความประหยัด นะครับ ความพอเพียงเนี่ยมันจะเกิดขึ้น มันจะทำให้ทุกท่านอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง เมื่อกี้ผมพูดเรื่องขายวันตอนหน้านี้ผมอยากจะทิ้งไว้นิดนึงว่า เมื่อเราเชื่อมต่อกันได้หมดรวมถึงชุมชน ที่ ตามจุดต่างๆที่จะมาเพิ่มขึ้นเมื่อเราเชื่อมต่อกันได้ต้นทุนการใช้ชีวิตของพวกเราก็จะยิ่งลดลงด้วยครับ